ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ กุญแจรีโมทกดล็อก กดเปิดได้นะครับ แต่เวลาเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ บิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ บิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ แล้วก็ พวงมาลัยล็อกด้วยนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ อ่า ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ คราวนี้อุปกรณ์ที่เสียเป็นล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการถอดอะไหล่ที่เสียออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยน ล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบนะครับ มาบริการรื้อถอดถึงที่นะครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเสร็จนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่พร้อมลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ ทำให้ครบหมดนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้เหมือนเดิมทุกดอกนะครับ ล็อก เปิดนะครับปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกติ บิดกุญแจหมุนได้ หน้าปัดขึ้นเฉพาะเลขไมล์ ขึ้นเฉพาะตำแหน่งเกียร์นะครับ พอพวงมาลัยล็อกนะครับ บิดสตาร์ทเงียบเสียงไดไม่ทำงานนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมแก้ไขถึงที่นะครับ